มิวเหรอ
แม่หนุ่ยแล้วก็พ่อจ่อย
นี่ครับ บ่เป็นกล่องใส่เยี่ยวเด้อ
กล่องใส่เยี่ยว
หลายๆ เด้อ
ผู้ใดสิเก็บบัดนี้
ฮะ แม่
ไผเป็นคนเก็บ
สมหวัง
สมหวัง
สมปืน
ผู้ใด
สมปืน
สมปืน
สมเพช
ผู้ใดเป็นคนสระ เอา
ให้สมปืนเก็บ
ปังจ้า
ปังปัง
มันเป็นอันเก่า เอา
โอ้ เก็บแบบนั้น
จอยด้วยนะครับ เอาขนมนมเนยมาฝากเต็มเลย มีฮอดหมากกระทัน ก็บอกเอามา นี่มากินอยู่นี่ คนว่าพี่ไหม พ่อใหญ่อันวินัยไปเอาหมากกระทันมากินไว้ที่ท้ายรถน่ะ
ของกินเข้ารถ
นี่ถุงไหม เอาไปซุบหัวเล่นบ่นี่
ไม่อยากเสิร์ฟไหม
ยายพี่ไปทางผุด
มาอ้อมไปไกล
โอ้ ไปหลงกดภาพยนตร์แม่งโหลดอยู่นี่เกือบชั่วโมงหนึ่งแล้ว
โอ้ย ภาพยนตร์ลบทิมโลด
มันสิใกล้สิแล้ว
อื่นมาแล้วได้ฮะ
ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ
ไปยังไปกดภาพยนตร์
เดี๋ยวเวทีเสร็จแล้ว
ลืมเอามา ลืมเอามา
มันมีโหมด มันมีโหมดภาพยนตร์
แม่ลืมเอามา เอามาอัพช้อนใหม่
นะครับ บ่ เบิ่งแล้วพุ่นละ
มีไฟอยู่บ่อยู่
ขอบคุณพ่อจ่อย ขอบคุณแม่หน่อยครับ เอาก็
พี่หนุ่ย
พี่หนุ่ย พี่หนุ่ย เอาพี่หนุ่ย เอาจักเครื่องนึงก็ได้ดอก เอาจักกำนึงก็ได้ดอก
ลองกินเลย
ผมเปิดให้กัน ที่สิขาด
แบ่งให้เด็กหน่อยห้า
มันก็สิขาดอีหลีเท่ากันมากแน่น
เจ๊จอรถ
มันคันสามรถบ่นี่ ก็สิเป็นหน่วยงาน
อ๋อ รถเดียว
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 เอาซีบไว้
ได้อยู่ อร่อยมาก ได้อยู่
มันแซ่บด้วยนะ
เอ้ย แต่ผู้ซื้อยังบ่ทันกินอยู่
แซ่บ
เดี๋ยวสิหาว่าเฮาเบื่อ
เกียร์เต็มที่ มันแซ่บครับ มันแซ่บครับ
อร่อยปะ
เอาไปเทกัน เทนิดหน่อยครับ
ตำนี่ล่ะ
บรรยากาศยังว่าเพิ่นรดน้ำอยู่ค่ะพี่น้อง
บ่
บรรยากาศ
น้ำอยู่
รดน้ำแล้ว
เออ
เอาจักสองกำเท่าละ
สองกำสองหน่วยนี่บ่
จะกำใหญ่เนี่ยเขาเลย ขอบคุณนะคะ
เพิ่มหน่อยครับ
ไปย่างนั่นเด้อ
ให้ผู้กินเด้อ สิตอดไปเรื่อยๆดอก
หลายกว่าเนาะ
แม่น
มันหลายมันตื่นดีพอ
เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ไป
เออ
มันหลายมันตื่นบ่
มันตื่น บ่ได้ไปแย่งไข่
นอนอยู่
หลายอาทิตย์แต่เด้
แม่นบ่
เออ กล้วยเด้อ เขามีกล้วยเด้อ เอามาฝากแม่ได้เด้อ กล้วยดิบก็ได้ แล้ว
มันหวาน
เราว่าถามเราอยู่มื้อนั้นแม่ได้กล้วยบ่ หนูได้แบ่งให้บ่ บ่ เพราะว่าคันเห็นหน้าเราลงมายามหนูเอากล้วยขึ้นไปแล้วหนูสิบีให้เรา
ว่าไอ้มิกเอามาให้เรื่อยอยู่
เราว่ามาก็มากินกับข้าว
ตื่นไปล่ะ แซ่บ
ตื่นมาพันนี้หม่องอยู่มันฮ้อน ต้นหน่อย
ยังวะ
ห้องกลางลาน
สมหวังกับปลุกลูกแล้วสมหวังเลย
สมหวังกันนอนหลับ
สมหวังนอนหลับมื้อนั้น ยอมรับเลย สมหวังผิดพลาดแฮงมื้อนั้น อุตส่าห์ไปนอนเฝ้าว่าคักวันนี้ผิดพลาดบักคักเลยมื้อนั้น
ลูกเอ้ย เต้นไอเอสีเหลืองเนี่ย
อันใส่คำว่า
กดเป็นตัว กดไปปลุก
อันใส่คำว่างีบจะข้าวกันหน้า หัวแต่ฉากสุดท้าย
บ่แม่นลูกว่าบ่งามเด้ เขาคัดไอ้ที่มัน
เอากิ๊บไปหนีบไอ้ที่มันตกร่วงน่ะ
ที่มันเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาล
ฮู้อยู่ดอกว่ามันบ่ได้วอรี่เรื่องหัก
เดี๋ยวยางไปหา เดี๋ยวยางไปหา
แต่ว่ามันเป็นระเบียบของวงอะ
บ่กล้านอนเลยบ่ลูก
คิดไปนั่น
บ่กล้านอนเล่นบ่ เดี๋ยวนี้แม่ซุมื้อนี่แม่
กูหาเงินได้ง่าย
เวลามันตกจากงานล่าสุดมันน่ะ
เออ คันนอนนี่มันไหลอีก <laughs> ยากอีกละ
ไปเบิ่งหลาน
พี่ฟังว่าเข็มฉีดยาแค่
อะไร
น้องน่าเสียวแค่หัว
บอกวันใหม่นำ
ไปเบิ่ง
บอกมันนำว่ามึงอย่าไปคิดว่าเขาหักเงิน มึงสิบ่วอรี่กับเงินส่ำนั้น
รู้แหละจะลองกิน
เออ
ใครซื้ออะ นำมา
แม่มา
เรามา
ไปญาติกินแล้วไหม
ไปญาติไหม
ญาติพ่อการกินไหม
เออ
กินผู้เดียวบ่หมดดอก
กินบ่หมดดอก ก็ซื้อมาชุดบักใหญ่
ดีต้องมีโฮมเนาะ ให้อยู่อยู่
เดี๋ยวสิได้ยับอีกเด้อ
มื้อเช้านอนอยู่พุ่นดิ
บ่ยับแล้วบัดนี้ คือบ่ยับแล้วไปอาบน้ำมา
บัดนี้คือบ่ยับแล้วอยู่นี่เลย
พุ่นละบัดก็สิได้ย้ายอยู่แล้ว
แล้ววันอีกวันที่ 14 เฮาเล่นอยู่ไส บ้านไผ่
แม่นจ้ะ 14 บ้านไผ่ อันฮอกก็มาศรีสะเกษ
กินปลาอยู่เด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ย ได้เสื้อเราสิบ่ได้ไปอยู่ติหือ เสื้อคนละงานบ่ เสื้อคนละงานติ
คนละงาน
โอ้
วันที่ 1 ก็อยู่ใกล้บ้านพร้อม
นึกว่ามันเสื้องานนี่นั่นดิ
ไปกลัวเก่ารถบัสลงไปจอด ถนนดำใหญ่เลย บ่มีรถเข้าไปดอก เขาสูบปลาไว้ถ่าวันที่ 28
สุรินทร์เราอยู่อำเภอเมือง
เดี๋ยวแม่เอิ้นหยังก็มี น้องตื่นแล้วบ่
บ่ ไปแม่มา นั่งไปพุ้น
ไปที่ละลูก
น้องหลับอยู่
น้องหลับ
เนี่ยพอการเอิ้นไหม
พ่อการเอิ้นไปไหม
แล้วเอิ้นไปนั่งพุ้น แล้วบ่มีหมู่
ไปแล้ว
เราสิกินแหนมเนืองไป
ไปที่ละมาเอิ้น
ไหนแหนมเนืองอ่ะ
ขึ้นไหม
ไปกิน 3 โมงเพิ่นไปอาบน้ำ จังมา
โอ้ นี่ครับ โอ้ เพิ่นมาหดน้ำ โอ้ เอฟซีเพิ่นมาจองสาดปูสาดปูเสื่อไว้เรียบร้อยแล้ว ตื่นไปนอนเนาะ อุยตะ โอ้ย มา มา มาเอาหน่อย น้องตื่นแล้ว อันนี้ครับผม คืนนี้พบกันที่บ้านเชียงนะครับ บ้านเชียง อุดรธานีครับผม งานมรดกโลกบ้านเชียงนะพี่น้อง สนามเพิ่นปรับแต่งอย่างดีแล้วครับ กว้าง น้ำเพิ่นก็บ่หดแล้ว แห้งอีกแล้ว อันนี้คือฟอกพื้นคนบันเทิงศิลป์ครับผม แฟนเพจบอสภูมิ สาวแก้มสาวปาย ถามง่าย ครับ มาครับผม มื้อแลงมากันหลายๆ ครับผม งานมรดกโลกบ้านเชียงครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผม โอ้ เดินรถห้องน้ำ ตอนนี้ฮ้อนครับผม ฮ้อนหลาย เวทีเพิ่นตั้งเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมทำการแสดงนะครับ เอาฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม มากันหลายๆ ด้วยครับผม ที่งานมรดกโลกบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีครับผม สวัสดีครับ